สวัสดีครับผมท่านกรรมการที่เคารพรักทุกท่านกับผมไตรเงินเล็กนะครับและนี่สมาชิกในทีมชื่ออะไร บอกชื่อมา ไม่ยิ้มอีกคนตีนะเนี่ยนะนี่สมาชิกทีมอีกหนึ่งคนนะวันนี้จะมาอธิบายเรื่องเกม เซเว่น ไอร์แลนด์ ออฟ เดธ นะฮะอาจจะได้ยินเสียงผมไม่ชัดเท่าไหร่ครับเสียงผมมันจะเหมือนโดมปกรณ์ลำนะ <laughs> เรามาดูกันเลยนะครับว่าเกมนี้มันเล่นยังไงนะฮะเอ้าจะถือกลวยอยู่ทำไมเราก็วางกลวยลงไปดิจะได้
เฮ้ยเริ่มอ่านแล้วเหรอ เฮ้ยวางไปแล้ว
วางไปแล้วอธิบายดิ ก่อนอื่นเรามาถามก่อนนะครับว่าทำไมถึงมีไอเดียคิดไอเกมประเภทนี้ขึ้นมาครับเนี่ย อ๋อคนที่คนคิดนะเอาว่ามาครับ อ๋อเราส่วนมี
เบื่อโอเคปะ
อ๋อเป็นคนเบื่อนะเบื่ออะไรเกมอะไรเก่งขึ้นมานะฮะมีเกาะอะไรบ้างเนี่ยไหนเกาะดิอ๋อนั่นเกาะแม่เกาะเนนเกาะหมูนะเกาะเล้านะฮะเกาะพระอ๋อนี่เกาะเมียกินนะฮะโอเค อ่ะ เอาต่อนะครับผมเมื่อกี้ได้ไงแล้วเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรครับเนี่ยนี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือผู้เล่นครับ
อันนี้ผู้เล่นนะฮะนี่อะไรเนี่ย
นี่เป็น player 1กับ player 2
อ๋อ player 1 player 2ครับ player 1 player 2นี่เล่นพร้อมกันได้ไหมครับ
ได้ครับ
เล่นได้ไหมครับแล้วเกมนี้เป็นไงครับเนี่ยคือเราจะต้องวิ่งไปชนเกาะป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับเรามีพื้นที่วิ่งจำกัดแค่เส้นแดงตรงนี้
อ๋อวิ่งจำกัดแค่เส้นแดงแล้วทำไงถึงจะได้แต้มครับเนี่ย
เราก็ต้องสตาร์ทเกมก่อน
อ๋อแล้วกดสตาร์ทเกมนะครับอ๋อคิดดีนะไม่เข้าเกมก็ไม่ได้แต้มนะครับผมดูเด็กรุ่นใหม่ก็คิดเนี่ยก็จะเป็น step เลยนะฮะต่อครับ
พอสตาร์ทเกมเสร็จแล้วเราก็จะเข้ามาสู่ฉากเริ่มต้นตรงนี้นะ
ฉันเริ่มต้นเสร็จแล้วไหนฉันเริ่มต้นเป็นไง
ฉากเริ่มต้น ตัวละครสองตัวก็จะ เล่นสเก็ตอยู่บนเขาเรียกว่าอะไรนะกระดานโต้คลื่น
โอเค
โอเค
หลังจากนั้น
กดซ้ายขวา เพื่อให้มันสไลด์ไปไปมา
กดซ้ายขวาตรงนี้ฮะกดซ้ายกดซ้ายกดขวา
กดซ้าย
โอเคซ้ายขวาโอเคสมมติผมทำเป็นตัวคนเล่นเลยกัน
กดขวา
เอาซ้ายครับกดขวานะครับโอเคหลังจากนั้นพอเราได้ซ้ายขวาแล้วเนี่ย ถือเป็นการ warm แล้วอ่ะคราวนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับเพราะว่าผมซ้ายขวาอยู่บนน้ำมันเดียวผมก็ไม่ได้แต้มแน่นอน อ่ะ
ครับ ทีนี้พอเริ่มเกมแล้วนะครับฉากมันก็จะ ค่อยๆลดหลังลงไปนะครับ
โอเคครับฉากมันยุบลงไปข้างหลังนะฮะ
ลมแตกครับ
ครับผม
เสร็จแล้วไอ้พวกนี้ก็จะเข้ามา
ครับผมนี่เข้ามาว่าผมกดนะครับผมกดซ้ายครับกดซ้ายกดซ้ายกดซ้ายครับผมกดซ้าย หลบแล้วหลบแล้วหลบแล้ว เกาะผ่านครับเกาะผ่านเกาะไปแล้วครับเกาะโอ้ไปเกาะขวาไปแล้วขวาไปแล้วโอเคโอเคต่อครับ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ pause เกมก่อนครับเขาถาม developer นะครับแม่งมีอยู่เกาะเดียวที่ผมจะเล่นไงครับเนี่ย เอาอะไรเกาะนะอะไรเกาะ
มา
อ้าวนักพัฒนาสนใจจะมากดเลยไหมฮะกดซ้ายกดขวา รออยู่อ่ะเอามาใหม่ครับมาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่นะครับเอาแล้วนะครับเอาละครับมากดนะ
มาสองเกาะเลย
ครับผมมาสองก่อนนะครับผมตอนนี้กดซ้ายซ้ายครับผมซ้ายครับผมซ้ายซ้ายซ้ายครับซ้ายครับซ้ายครับเดินหนึ่งนี่ครับโอเคครับขวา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 โอ้ชนเกาะแล้วจบเลยนะฮะ โอ้ game over เลย โอ้ย developer สร้างเกมเองแม่งตายเองนะครับผม ครับก็คลิปนี้ผมก็จะอัพโหลดคู่กับคลิปปกติอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นความฮานะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะแล้วที่ผมต้องพูดแบบนี้เพราะว่าเสียงแม่งดังเกินนะครับฟังไม่รู้เรื่องนะครับผมถ้าเกิดมาเปิดฟังกันนี้ดูก็ขอให้ประทับใจกันนะครับ แต่เกมของเราก็ประมาณนี้ครับ เกมผมเจ๋งไม่เจ๋งไม่รู้ครับ แต่ว่าคิดเองครับ แล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดลง App Store นี่พันล้านแน่นอนครับ ดูจากหน้า โอเคครับ ขอบคุณท่านกรรมการที่น่าทุกท่านนะครับ